สวัสดีครับช่อง YouTube น้องมีตังครับผมฝากสวัสดีสุภูทุกคนพี่น้อง ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนะครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีเวลาว่างแล้วพี่น้องไก่ก็ยังเลี้ยงปกติคือเก่าอืม แต่ไก่นุ่มพี่น้องหาหกเดือนเหลืออยู่สองตัวไก่มีตำหนิยังเอาไว้เลี้ยงเองพี่น้อง ยังมันได้ บ่ได้ปล่อยดอกพี่น้องถ้าสิปล่อยช่วงนี้ถ้าสิปล่อยก็สิรอเตะ ให้มีคลิปเนาะพี่น้องเนาะ มีคลิปก็จะคอยทักกันมาช่วงนี้ยังมันได้เตะ ยังพอได้สู่ไก่ดีปานใดอยู่พี่น้อง ไก่นมไก่แม่สาวก็มีอยู่เด้อพี่น้องเด้อแบ่ง เมื่อแม่สาวกับอันนี้ แบ่งแบ่งคือเก่าปกติพี่น้องสนใจก็แบ่งราคา คุยกันได้พี่น้อง อันเขาเรื่องนะพี่น้องมีน้องมันว่าคอมเมนต์ว่าไก่ ที่แพ้ ไก่ที่มันแพ้ เอามาเลี้ยงชนได้บ่พุ่นนะพี่น้องเนาะไก่ที่ว่าที่แพ้ เราต้องเบิ่งว่ามันแพ้ไปได้เนาะพี่น้องเนาะมันแพ้แบบ เฮาโจมออกหรือว่ามันนอนหรือว่ามันอันนี้จังใด เบิ่งเนาะพี่น้องแต่ ถ้าไก่ที่มันแล่นออกบ่แนะนำให้เอามาเลี้ยงอีกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะหยังจิตใจมันบ่ดีเนาะพี่น้องเนาะถ้าเป็นประเภทไก่ที่มันนอนแล้วมันหยังเฮาโจมออกซื่อๆนี่เอามาเลี้ยงได้อยู่พี่น้อง ไก่จิตใจดีถ้าเฮาโจมออกเฮาโจมออกซื่อๆแล้วก็ ว่า มันนอนหรือว่ามันหยังแผ่นอนแล้วมันเฮาแผ่เฮาโจมออกเอามาเลี้ยงชนได้คือเก่า กลับมาเลี้ยงได้คือเก่าเนาะพี่น้อง ประเภทที่ไก่ที่แล่นออก แล่น ห้องออกปากบ่แนะนำให้เอามาเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นหยัง มันไก่แบบนี้ใจบ่ดีจิตใจมันบ่ค่อยดีเอามาเลี้ยงเฮาก็ย้าน มันออกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะไก่แบบนี้ บึดน้ำทนมันไก่มันเคยออกจังได๋มันก็ออกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ไก่ที่มันเฮา เฮา ไอ้เฮาแพ้เฮาแพ้โจมเฮาโจมออกหรือว่าเป็นแมคโครหรือว่าเป็นหยัง อืม เอามาเลี้ยงได้คือเก่ามาเลี้ยงตาม คือเก่าเฮาล่ะพี่น้องเอาเลี้ยงออกชนได้อืมไก่มันแพ้ได้มันก็มีโอกาสชนะคือเก่าพี่น้องอืม ไก่มันอยู่ที่ความแข็งแกร่งอืมเชิงชน มาถึกเชิงชนที่มันถนัดแล้วก็ความแข็งแกร่งมันมา มันก็เลี้ยงชนได้ปกติ เฮาเลี้ยงนะพี่น้อง ก่อนเฮาสิออกก็ เช็คด้านนงด้านนวมเบิ่ง ความแข็งจิตใจไก่นำถ้าไก่แพ้โจมแบบนี้มันสิดีเด้อพี่น้องไก่จิตใจมันสิดี มันสิได้เฮาเลี้ยงไปก็ดูก็ มันดีจิตใจมันดีตัวไก่แบบนี้ ถึงว่าเฮาแพ้เฮาโจมบ่เฮาแพ้โจม บ่แม่นว่าเฮาสิแพ้ตลอดไปได้อพี่น้องไก่แบบนี้มันมีโอกาสชนะคือกันบ่แม่นว่า ดีบ่ดีนี่ไปได้ไกลคือกันเด้อพี่น้อง เพราะว่าหยังมันก็แล้วแต่วาสนาของมันพี่น้องไก่ ไก่บางตัวมัน เคยเคยเห็นมาไก่บางตัวมันเคยแพ้โจมมาสิพี่น้อง เอามาเลี้ยงชนคือเก่าชนะสามสี่ไฟก็มีเด้อพี่น้องเห็นหลายตัวเด้อพี่น้อง อืมบ่ได้ว่า ไก่แค่ว่าเฮาโจมออกซื่อๆพี่น้องเฮาสู้บ่ได้เฮาก็โจมออกอืมความแข็งแกร่งยังบ่ทันได้ถึง ความแข็งแรงมันทันได้ถึงเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ โจมออก เฮาเลี้ยงไปได้ความแข็งแกร่งความแข็งแรง มันมาแล้ว มันก็เฮ็ดให้ไก่เฮา มีน้ำอึดน้ำทนความแข็งแกร่งขึ้น เฮ็ดเฮ็ดให้มันเก่งขึ้นเนาะพี่น้องเนาะมันก็มีความ แบบว่ายังมี อันนี้ บอกง่ายๆคือว่ามีความแข็งแกร่งอืมความแข็งแกร่งขึ้นอืมประสบการณ์ก็มีบอกง่ายๆก็มีประสบการณ์ความแข็งแกร่งขึ้น เอามาเลี้ยง เพราะเคยเห็นในในบ่อนในหยังในพี่น้องในสำรุม ไก่ที่โจมแพ้มาเอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงเอาไปชนใหม่ ชนะ สองสามเที่ยวมันได้พี่น้องอืม เก่งครับพี่น้องเก่งคือกัน บางเทื่อมันไปแพ้อันนี้ เขาเก่งกว่าจั่งซี้อืมแพ้ความเก่งแพ้ แพ้เชิงชนอืมเชิงชนที่บ่ถนัดเอาไปชนแล้วมันขัดเชิงมันก็เลย เฮาก็เลยจับยอมจับหยังเนาะพี่น้องเนาะไก่เฮามันบ่ถนัดเชิงชนนี่ ไอ้ ก็เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงใหม่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อน้องๆนุ่งๆมือใหม่ ไก่ที่เฮาเห็นว่ามันมีแววดีอืมมีแววสิเก่งอิหยัง อืม ขอมันนำเพิ่นซื้อแบ่งมันนำเพิ่นพี่น้องไก่ที่มันบ่ได้ฮ้องบ่ได้ออกปากฮ้องอิหยังแค่เฮาโจม หรือว่าเป็นอันนี้มันนอนจั่งซี้พี่น้องเอามาเลี้ยงเอามาหยังได้คือเก่า เฮาเอามาเลี้ยงเอามาดีๆมันโอกาสมันสิ ชนแพงก็ได้เด้อพี่น้องไก่เบอร์แข็งดีๆให้แนะนำให้เอามาเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะเอามาเลี้ยง ประเภทที่ว่าแพ้ฮ้องๆแล่นออกสิบ่บ่แนะนำเด้อพี่น้องอย่าเอามาเลี้ยง จิตใจมันบ่ดีแหละพี่น้องเอามาเลี้ยงก็คือเก่ามันก็แล่นก็จะออกสไตล์คือเก่าล่ะพี่น้อง ให้เอา ที่ไก่ที่มันอั่นแพ้แบบโจมเฮาโจมออกซื่อๆมันแพ้แพ้เชิงขัดเชิง กับมันนอนพี่น้องอืมแบบนี้เอามาเลี้ยงได้คือเก่า น้องนุ่งๆเฮา อันนี้แนะนำกันไปมือใหม่มือเก่าก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อมือเก่าก็ ไปฮู้แล้วก็ จั่งใดก็ขอขอบคุณ ที่ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ แต่ก็เอาเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ